ให้เราปกป้องจิตวิญญาณของเราดีไหมครับสุภาษิตบทที่สี่ข้อยี่สิบสามเหนือสิ่งอื่นใดจงรักษาใจของเจ้าไว้เพราะมันคือแหล่งที่มาของชีวิต หนึ่งในความรับผิดชอบหลักของเราทุกคนคือให้ขจัดเอาอารมณ์และทัศนคติแห่งแง่ลบออกไปจากหัวใจของเราคุณไม่สามารถหยุดความรู้สึกขุ่นเคืองที่เข้ามาได้ความผิดหวังความเจ็บปวดความอิจฉาริษยาหรือความโกรธไม่ให้เข้ามาได้มันพยายามจะเข้ามาเพราะเราเจอคนมากมายแต่คุณจะปล่อยให้สิ่งแง่ลบต่างๆเหล่านั้นหยั่งรากฝังลงไปในจิตวิญญาณของคุณไม่ได้ อย่าให้มันปนเปื้อนกับความยินดีของคุณในใจดึงเอาพลังงานของคุณออกไปแล้วคุณจะเหนื่อยคุณจะดูเศร้าและเปิดประตูให้ความเจ็บป่วยและความพ่ายแพ้เข้ามาอย่ายอมมันนะครับจงรักษาจิตใจของคุณให้มีสุขภาพที่ดีพระคัมภีร์กล่าวว่าจงแน่ใจว่าอย่าให้รากขมขื่นงอกขึ้นมาและทำให้หลายคนเป็นมลทินจงถอนรากของการไม่ให้อภัยความรู้สึกไม่มั่นคงความรู้สึกผิด และการประณามออกไปจงอย่าปล่อยให้จิตใจของคุณกลายเป็นพิษหากจิตใจของคุณขมขื่นหากความเป็นอยู่ทางอารมณ์ของคุณถูกปนไปด้วยสิ่งที่สกปรกมันจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายของคุณหน้าของคุณก็จะไม่สามารถยิ้มคุณจะป่วยร่างกายและจิตวิญญาณของคุณจำเป็นจะต้องแข็งแรงดังนั้นผมขอให้คุณมองไปข้างใน ว่าคุณมีความคิดแง่บวกหรือไม่มีความหวังหรือไม่มีความเชื่อหรือไม่มีความรู้สึกขอบคุณหรือว่าคุณปล่อยให้ความรู้สึกที่หนักอึ้งมันเข้ามาความเครียดภาระและความกังวลใจเข้ามาแทนมันถึงเวลาแล้วที่จะทำให้จิตใจของคุณมีสุขภาพที่ดีจงอย่าเพียงแค่พยายามจัดการกับอาการต่างๆแต่จงถอนรากแห่งความขมขื่นออกมาเริ่มมอบสิ่งต่างๆไว้กับพระเจ้าปลดปล่อยความกังวลความเจ็บปวดในใจและสิ่งที่ไม่เกิดผลออกไปจากใจให้กับพระเจ้าไปซะจงดำเนินชีวิตด้วยความไว้วางใจในพระเจ้าและจงปกป้องหัวใจของตัวเองให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่เราสามารถปกป้องหัวใจของพวกเราได้รักษาให้มันเป็นอิสระจากอารมณ์และทัศนคติในแง่ลบซึ่งพยายามเข้ามาและหยั่งรากลงเราขอประกาศว่าเราจะคอยระวังและถอนรากท่าทีลบๆใดๆออกไปจากหัวใจของเรา และมันไม่สามารถเติบโตในชีวิตของเราได้เราต้องการจิตใจและร่างกายที่มีสุขภาพที่ดีที่แข็งแรงในนามพระเยซูคริสต์เอเมน